สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านนะครับ และผู้ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมในช่องพระแท้สบายใจนะครับสำหรับคลิปเหรียญหลวงปู่หลิว นะกว่า 90 กว่าตอนนะครับหรือ 90 กว่า EP นะครับวันนี้จะขอ เรียนเสนอนำเสนออีกสักรุ่นนะครับรุ่น สร้างอนามัย จัมโบ้นะครับปี 41 ซึ่งเป็นเหรียญ ดีพิธีใหญ่ นะครับเหรียญดีพิธีใหญ่อีกเหรียญหนึ่งแล้วก็จะแปะฝากกันไว้ก่อนอื่นก็อยากฝากขอบคุณสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้าไปให้กำลังใจในลักษณะเยี่ยมชมใน ทาง YouTube เกี่ยวกับ พาเที่ยวชม วัดไร่แตงทองกับคลิปMV ร้องเพลงก็อะไรจะประมาณนั้น อันนั้นคือจุดเติมเต็มหรือจุดกำลังใจอีก น้อยนิดแต่ว่าพลังหรือกำลังใจที่ได้เนี่ยมันยิ่งใหญ่นะความรู้สึกที่ได้เนี่ย ท่านลงทุนเพียงนิดเดียวแต่สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่ก็รู้สึกขอบคุณด้วยใจจริงนะครับวันนี้ก็อยากจะเผยแพร่หน้าตาแล้วก็เผื่อจะได้คุ้นหน้าคุ้นตาจดจำกันเอาไว้แล้วเผื่อไปเจอไปพบกันที่ไหนจะได้ทักทายกันถูกแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับงั้นเดี๋ยวไปชมเหรียญครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ ครับก็จะประมาณนี้เหรียญนะครับอนามัยจัมโบ้เหรียญจะใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสักนิดหน่อยครับก็คือว่าช่องพระแท้สบายใจ Facebook ID Line เบอร์โทรศัพท์ เพื่อป้องกันการถามใต้กระทู้ว่าติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรราคาเท่าไหร่ นะครับท่านกรุณาติดต่อตามช่องทางนะผมจะไม่มีเวลาไปตอบใต้กระทู้ให้ท่านนะครับแล้วก็ เลขที่บัญชีหากมีการโอนเงินกันแล้วก็บัตรรับประกันที่ออกให้ตั้งแต่พระราคา 2,000 บาทขึ้นไปถ้าหากไม่ถึง แล้วองค์ ย่อยๆรวมกันแล้วกว่า 2,000 ขึ้นไปก็จะออกให้ในคราวเดียวกันเหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงเวลาติดต่อเช็คพระ แบ่งปันพระติดต่อพระเกี่ยวกับเรื่องพระท่านแบ่งปันผมแบ่งปันท่านก็ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มโดยประมาณครับเดี๋ยวมาชมเหรียญครับครับ นี่คือรุ่นสร้างอนามัยวงเล็บจัมโบ้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ออกวัดไร่แตงทองนะครับ สร้างอนามัยที่ บ้านทุ่งลูกนกหรือไงเนี่ยนะครับตามข้อมูลนะผิดพลาดคลาดเคลื่อนขออภัย คือด้วยบารมีของหลวงปู่ท่านก็ได้สร้างจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมาเพื่อหา สมทบทุนนะครับสร้างอนามัยดังกล่าวนะครับ เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่อีกเหรียญหนึ่งนะครับแต่เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีเก๊เยอะนะครับ จึงได้อยากจะแปะแล้วก็บันทึกคลิปลงเอาไว้ในช่องพระแท้สบายใจเพื่อเป็น ข้อมูล ให้นักสะสมได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ เพื่อเติมเต็มกับคลิปท่านอื่นบ้าง ท่านโน้นท่านนี้บ้างก็มารวมกับผมนะครับดังนั้น ก็มีเวลาอยากจะแบ่งปันกันก็คือประมาณนี้ส่วนสีผิวเหรียญก็จะประมาณนี้ครับออกส้มเขียวทองประมาณนั้นซึ่งบางกระแสก็บอกว่า เหรียญ นี้ จัดทำผิวขึ้นมาเนี่ยโดยผสม เปลวทองหรือเปลวทองคำอะไรประมาณนั้นนะครับจึงได้ออกผิวมาเป็นแบบนี้และอีกชุดกระแส ข้อมูลหนึ่งก็บอกว่า เหรียญเนี่ยใต้ผิวเนี่ยเป็นเหรียญทองแดงผสมสำริดหรือเนื้อสำริดอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญหรือจุดที่จดจำที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้เนี่ย ก็รูปลักษณะจะเป็นเนื้ออุ้มโตหนักนะครับน้ำหนักมากนะครับน้ำหนักทอง2 บาทกว่า30 กว่ากรัมนะครับผิวเนี่ยครับผิวเดิมแท้เนี่ยก็จะเป็นผิวกระจกแบบนี้ นะครับผิวเดิมแท้ ครับ ซึ่งถ้าผิวเดิมแท้ก็จะประมาณนี้ผิวเป็นผิวกระจกประมาณนี้นะครับก็คือว่าให้ท่านได้สังเกตว่านี่คือผิวเดิมเขานะครับ ซึ่ง จะไม่มีหมุนเวียนใน ตลาดพระเครื่องมากนักสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่ที่ท่านไปพบไปเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญเก๊ ดังนั้นก็จึงเป็นห่วงกันเลยจะแปะข้อมูลเหล่านี้เอาไว้นะครับสำหรับ ตัวโค้ด ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับโค้ด เงินล้านนะครับตัว ซึ่ง บางคนก็เรียกตัวนะผมไม่ได้ยืนยันนะครับถ้าเป็นตัวนะจะต้องเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าอาจภาษาของบาลีอาจจะมีการเขียนหลายรูปแบบ ซึ่งผมไม่อาจอย่างรู้ได้นะครับไม่อาจทราบได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าลักษณะหน้าตาโค้ด ผมไม่ได้ยืนยันว่าเป็นตัวอะไรเพียงแต่ ลักษณะจะต้องเป็นแบบนี้คือจะเหมือนตัวนี้ครับเห็นไหม นะครับตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันเลยนะ ครับตัวเดียวกันนะครับจะเหมือนเห็นไหมผิวจะมีความต่างไปสำหรับ ตัวเงินล้านนะครับ เงินล้านเนี่ยจะเป็นปี 42 ส่วนเนี่ยจะเป็นปี 41 นะครับดังนั้นลักษณะขอบตัดจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังเดี๋ยวอธิบายดูเหรียญไปก่อนพลางๆนะครับลักษณะดูรูปพรรณของเหรียญไปก่อนนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างก็จะมีประมาณ 4 เนื้อนะครับส่วนเนื้ออื่นผมไม่ทราบนะไม่มีข้อมูลนะครับ เขาจะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ นวะก็ราคาตั้งแต่หลายหมื่นถึงแสนเลยครับ ส่วนทองแดงธรรมดาก็หลายพันอยู่นะครับส่วน ถ้าจะเป็นบล็อกตัวขอบตัดทองคำเนี่ยก็ทองคำคือตรงนี้ครับ นะครับจะมีความต่างตรงนี้คือทองคำขออนุญาตเอาไม้ชี้นะครับเนี่ยทองคำดังนั้นท่านต้องจดจำในลักษณะตรงนี้ด้วยนะครับทองคำมีลักษณะที่มาที่ไป มีปื้นเนื้อในลักษณะเป็นร่อง ให้จดจำอยู่นะครับแต่นั้นร่องนี้ก็ถ้าเราไปฝังลึกหรือจดจำแค่ร่องนี้ ก็จะถูกกลลวงได้นะครับในลักษณะถ้าเราจำไม่แม่นนะครับร่องมันจะต้องเป็นแบบนี้ครับถ้าร่องคือดูร่องได้ครับร่องนะมีกี่ริ้วกี่ร่อง นะครับคือร่องก็ต้องจำไปถึงริ้วนะครับอย่าไปจำร่องแล้วก็จำลวกๆนะครับและส่วนตัวตัดก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมีหลายคนก็อธิบายว่าตัวตัดจะเป็นแบบนี้ครับชัดเจนแบบนี้ซึ่งความชัดเจนของผมก็คือว่าผมแนะนำให้ดูถึงร่องนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยต้องมีในลักษณะอย่างเงี้ย เป็นแม่พิมพ์ หรือเป็นแม่แบบในการสังเกตนะครับดังนั้นจุดอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นจุดตายหรือจุดจ่ายตังก็ยังได้นะครับ เหมือนในลักษณะปื้นเนื้อตรงนี้ของอะไรสุขใจเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังแต่ถ้าทำเก๊มาจะดูออกนะครับ ในลักษณะนี้ผมแนะนำว่า นอกจากดูจุดนี้แล้วนะครับ ดูจุดปื้นเนื้อตรงนี้แล้วเนี่ยก็ควรจะสังเกตในลักษณะขอบตัดแบบนี้ นั้นส่วนเล่าแล้วก็เล่าซะเลยทีเดียวขอบตัดนะครับนะดังนั้นขอบตัดฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นประมาณนี้ดูปื้นใหญ่ก่อนนะครับปื้นใหญ่ร่องรอยการตัดก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นริ้วร่องเนื้อที่ยุบที่แป้วหายไปนี่เห็นไหมจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับร่องนี้เป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ ไม่ได้เกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ แต่เกิดจาก ตัวตัดหรือตัวกินเนื้อกินได้เท่านี้ครับ เนื้อนี่กินไม่ได้ครับ เพราะว่ามีความ slope นูนสูงมา แล้วก็ลงมาต่ำแล้วเนื้อตรงนี้ปรากฏว่าหายไปเห็นไหมเนื้อตรงนี้ปรากฏว่าไม่อิ่มไม่เต็มหายไป จากการผลิตหรือการปั๊มหรือการออกแบบมาของ นะครับของ โกนเหรียญหรือออกแบบ ในลักษณะ ที่จะมาปั๊มขึ้นรูปในลักษณะแบบนั้นเมื่อปั๊มไปแล้วเนื้อตรงนี้ นะถูกอัดนูนขึ้นไปสูงเกินไป เนื้อตรงนี้จึงเหลือแผ่วบางฉะนั้น เวลาตัด ก็จึงได้เหลือเนื้อให้เห็นเท่านี้ประมาณนี้ ดังนั้นอันนี้คือจุดจ่ายตังค์ได้เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าเราจะสังเกตนอกจากจะไป เชื่อหรือว่าจดจำเพียงจุดใดจุดหนึ่งในลักษณะบอกว่าเป็นตัวตัดทองคำแล้วขายในตัวตัดทองคำราคาตัวตัดทองคำ ท่านก็จะ จ่ายสตางค์แท้แต่ได้เหรียญเก๊นั้นกลับมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวด ดังนั้นสิ่งนี้ก็สิ่งละอันพันละน้อย สิ่งที่ผมมีความตระหนักและมีความจำเป็นอยากจะแนะนำเผื่อกันเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ แล้วจุดต่อมาก็คือลักษณะ แมะพิมพ์ ทรงหน้าตามือไม้นะครับ มือพระสังกัจจายแล้วก็ลักษณะ ความตื้นเบลอของ พิมพ์ก็จะออกแนวในลักษณะเหมือนรวยรวยรวยหรือ3รวยปี36นะครับประมาณนั้น แล้วก็จุดตายอีกอันก็คือจุด ที่เป็นโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะ ท่านดูตามผมนะครับนะแต่จะใกล้มากไม่ได้เพราะไม่ใช่กล้องส่องนะครับเห็นไหมจะเห็นวงข้างในเป็นวงนะครับ วงนี้จะมี 3-4 วง เป็นวงเดือนเล็กๆๆๆๆเป็นวงตามวงเลยนะครับ ออกไป ไม่ใช่เส้นไม่ใช่เส้นตรงอย่างนี้นะครับ เส้นเป็นวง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 ในเป็นวงในวงกลม อยู่ในส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นวงในวงกลม 3-4 เส้น ผมส่องและถ่ายรูปแล้วจะประมาณนั้นนะครับนี่คืออนามัยจัมโบ้วงเล็บคำว่าจัมโบ้จัมโบ้ก็คือไม่ต้องเล่าแล้วว่ามันยังไงนะครับ ดังนั้น ก็ จะหายากเล็กน้อยนะครับไม่เล็กน้อยหายากทีเดียว ถ้าเผื่อไว้ธรรมดาก็จะพอมีนะครับ แต่ว่าจะสวยแค่ไหนอย่างไรก็ต้องไปดูนั้น จุดกำเนิดของเหรียญแท้ผมเคยได้แนะนำไปหลายคลิปหลายเหรียญหลายรุ่นนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดน่าจดจำอีกจุดหนึ่งนะประมาณนี้ครับ ครับคือหูเหรียญหูเหรียญก็คือเป็นที่มาที่ไปของต้นกำเนิดเกิดเหรียญนะครับต้นกำเนิดเกิดเหรียญเลยในลักษณะการปั๊มการออกแบบมาครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้เจาะถูกไหมครับเมื่อยังไม่ได้เจาะเนี่ยก็จะ mark เหรียญที่มันต่ำกว่าวงนี้ไว้เล็กน้อยนะครับคือเป็นจุด mark เพื่อว่าเตรียมไว้สำหรับตัวเจาะสมมติเข็มนี้เป็นเข็มเจาะเห็นไหม จึงเมื่อเจาะแล้วเจาะด้านบนจะเหลือเนื้อด้านล่างเห็นไหมถ้าเจาะชิดด้านบนนะครับตัวเจาะในชิดด้านบนจะเหลือเนื้อด้านล่างไว้เป็นเอกลักษณ์ให้เราจดจำเหมือนสุขใจเหมือน บุญภาวาสนาส่งหรือเจ้าสัวแล้วก็หลายๆรุ่นนะครับที่เห็นแลบเนื้อแบบนี้บ่อยๆนะครับ ดังนั้นส่วนเจาะซ้ายก็ได้เหลือขวาเจาะขวาเหลือซ้ายประมาณนี้ที่ผมอธิบายหลายคลิปไปแล้ว แต่ ก็อยากติงเตือนเพื่อนพ้องน้องพี่ให้จดจำในลักษณะมีความจำเป็นเมื่อดูหูเหรียญเรียบร้อยแล้วได้เข้าตำราแล้วนะครับก็จะมาดูหน้าตาพิมพ์ขององค์พระสังฆจายนะครับ เมื่อดูเรือนร่างองค์พระสังฆจายเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่เขาบอกผิวตึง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 แบบไหนก็อธิบายยากนะครับตึงก็คือว่าเรายังดูไม่ลึกซึ้งยังไม่เป็นเนี่ยจะดูยากคำว่าตึงมันก็ตึงเหมือนกันหมดนะไม่ใช่ผ้าจะหย่อนแล้วลมพัดนะครับเพราะว่าเป็นผิวเหรียญในลักษณะที่ มีความแน่นตึงเหมือนกันแต่คำว่าตึงของเหรียญนั้นเนี่ย ถ้ามองถึงนัยยะความตึงอ่ะโอเคผมเล่าข้างหลังให้ฟังเลย ความตึงของเหรียญจะออกประมาณนี้ครับ ดูข้างหลังดูซอก ดูซอกที่มีแก้มเนื้อดูซอกที่มีปื้นเนื้อนะครับจะเห็นความตึงของเหรียญนั่นแหละพอตึงแล้วก็จะเห็นริ้วเห็นกระแสของเหรียญในลักษณะที่มันเป็น นะครับแรงอัดของตัวปั๊มตัวปั๊มเนี่ยมีน้ำหนัก เขาว่าเป็นตันนะจริงเท็จประการใดผมไม่ทราบนะครับน้ำหนักเป็นตันเนี่ยเมื่อน้ำหนักเป็นตันเมื่ออัดบดไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีความ ปริ้นหรือความแน่นของเนื้อปริ้นออกมาเกิดความตึงและปริ้นออกมาเป็นกระแสให้เราเห็นได้ริ้ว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 เนี่ยครับเนี่ยครับริ้วริ้วจนแม้กระทั่งตรงเนี้ยเหมือนปลดหนี้36เหมือนกันนะครับเป็นเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์ที่พอจดจำได้นะครับเนี่ย นั่นแหละเป็นปื้นเนื้อแล้วครับเนี่ยในลักษณะเนี้ย ถ้าเป็นบล็อกเป็นร่องเป็นรอย ของขาพญาเต่าเรือนก็ตามหรือเป็นร่องเห็นไหมที่มีเนื้อปิ้นแบบนี้เนี่ยท่านดูนะเห็นไหมท่านดูนะ ท่านนับเขี้ยวได้เลยถ้าของแกเนี่ยเขี้ยวพวกนี้ จะหายไปอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ดูได้ ถ้าเขาต้องทำตรงนี้เหมือนท่านก็ไปดูตรงอื่นอีกนะครับผมแนะนำว่าจะไปดูตรงอื่นอีกนะครับเช่นตัวยันเนี่ยมีความนูนตรงไหมมีความกลมชัดไหมครับเนี่ยมีความสวยไหมครับเนี่ย สวยลอยอยู่บนเรือน อยู่องค์พระนะครับเนี่ยท่านก็มาดูหางอีกหางตรงนี้ก็มีดังนั้นของเก๊ถ้าไปเจาะจงทำจุดใดจุดหนึ่งซึ่ง การกำเนิดครั้งแรกมันไม่ได้ครับมันไม่ได้นะการกดทับออกแบบหรือลอกเลียนแบบไปเนี่ยมันจะลำบากดังนั้นตัวจบสุดท้ายแล้วก็คือตัว โค้ดที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตัวขอบตัด นะครับขอบตัดความเป็นริ้วร่องแบบนี้เป็นอมตะเลย สำหรับตัวตัดทองคำนะครับ แล้วก็ร่องแบบนี้จดจำได้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับร่องเนี่ยมี 3-4 ขีดตรงนี้นะครับที่ผมจะบอกว่า DNA นะครับบ่งบอกถึง DNA DNA คืออะไรที่มาที่ไปเนี่ยเป็นลักษณะชุดเดียวกันในลักษณะ เถียงกันไม่ได้เลยเป็น DNA คือประกาศ DNA ไว้เลยว่าลักษณะร่องเนี้ยเป็น DNA ร่องเนี้ย เป็น DNA ได้ เนี่ยครับร่องเนี้ยนะครับร่องอย่างเงี้ยนะครับ ร่องนี้ ร่องนี้แล้วก็ร่องฝั่งนี้ นะครับเนี่ยร่องฝั่งนี้นะครับตรงกันเป็น DNA ได้แต่ถ้าหากว่า นะครับถ้าหากว่าจะมีความเพี้ยนเปลี่ยนไปได้บ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติซึ่ง แต่ นะครับแต่ก็ยังเหลือร่องรอยของ นะครับ ก็ยังเหลือร่องรอยของนะครับทิว นะ หรือรอยบางๆให้เราเห็นฮะส่องไกลๆยังเห็นเลยไหมฮะ DNA ที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับร่องเนี่ยเห็นไหม ส่องไกลๆยังเห็นเลยครับนะฮะดังนั้นท่านไปเจอเหรียญไหนก็ตามแต่ดังนั้นไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้ตัวตัดหลายตัวอยู่แล้วสำหรับตัวตัดแบบนี้นะครับเพราะว่าสร้างจำนวนไม่มากนะครับสร้างจำนวนไม่มากก็เป็นจุดจดจำอีกเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังไว้ส่วน ตรงอื่นที่ไม่ได้เล่าไว้ก็เชื่อว่าน่าจะมีคลิปอื่นๆท่านก็ศึกษาไปนะครับช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันชมแล้วก็ ช่วยกันสังเกตในลักษณะที่ถ้าเป็นเหรียญแท้ก็ส่งเสริมกดให้กำลังใจเขานะครับก็จะประมาณนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ไม่ได้ประโยชน์มากก็น้อยครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ